นี่คือภาพเหตุการณ์การลักลอบโจมตีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองล่าสุดของขบวนการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านห้วยวาดตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาตำรวจภูธรแจ้ห่มพร้อมด้วยกำลังทหารจากกองพันฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายประตูผาเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในคดีที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ยิงปะทะกับขบวนการขนยาเสพติดก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันในหมู่บ้านแต่กลับถูกกองกำลังติดอาวุธคุ้มครองขบวนการค้ายาเสพติดบ้านห้วยวาดลอบวางระเบิดแสวงเครื่องทำให้กำลังพลจากกองพันฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายประตูผา 3 นายได้รับบาดเจ็บและยังถูกซุ่มโจมตีขณะลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่เกิดเหตุซึ่งถือเป็นการท้าทายและไม่ยำเกรงต่ออำนาจรัฐทำให้กองทัพภาคที่ 3 ประกาศผนึกกำลังหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งสำนักงานปปส.ภาค 5 ตำรวจภูธรภาค 5 และฝ่ายปกครองดำเนินการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านสีแดงแห่งนี้ในทุกมิติ
แต่เบื้องต้นก็คือต้องทำให้สุจริตชนอยู่ให้ได้ ดึงคนที่ไม่ดีออกมาให้ได้ แยกให้ได้ ซึ่งดำเนินการในที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านเขาอยู่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้งตัวอำเภอทั้งเจ้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะไปคุ้มครองสุจริตชนได้ ที่เขาอยู่ในบ้านนิวาส400 คน400 คนที่ผมว่า เพราะนั้นจึงต้องมีการเอากำลังทหารชุดพิเศษเข้าไปนะครับก็ช่วยกัน
ในบ้านห้วยวาดเนี่ยเดิมทีนี่จะเป็นพวก
ขณะที่สำนักงานปปส.ภาค 5 ได้เปิดเผยข้อมูลเส้นทางของขบวนการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านห้วยวาดว่าเป็นเครือข่ายของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำที่มีอิทธิพลเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดในเขตดอยวาวีและเครือข่ายแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายรวมทั้งเครือข่ายแนวชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีการลำเลียงยาเสพติดมาพักไว้ตามชายป่ารอบหมู่บ้านเพื่อรอส่งขายให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในเขตตัวเมืองชั้นในต่อไปล่าสุดเมื่อวันที่
มูเซอร์ดำที่ จากดอยแม่เมาที่อำเภอแจ้ห่มนะ ที่อพยพ
16 เมษายนที่ผ่านมาทางกองทัพภาคที่ 3 ได้นำกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 32 กรมทหารราบที่ 17 กรมทหารพรานที่ 31 และกองพันฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายประตูผากว่า 200 นายเปิดยุทธการปิดล้อมหมู่บ้านสีแดงแห่งนี้อีกครั้งสามารถตรวจยึดยาบ้าที่ถูกฝังดินไว้บริเวณจุดพักแนวสันเขาถึง 46,000 เม็ดซึ่งเป็นหลักฐานชี้ชัดได้ว่าขบวนการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านแห่งนี้ยังคงเคลื่อนไหวท้าทายอำนาจรัฐถึงแม้จะถูกกดดันอย่างหนักก็ตาม